รถคุณใหม่เงางามขึ้นนะครับ จากสิ่งนี้นะครับ เงาได้ยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลย
ผสม
ยางรถดำเงางามนะครับ เงางามจนสุดยอดเลยนะครับ ครับผม ยังไงเราก็ ไปลงมือทำ วิธีการและขั้นตอนนะครับ ไปกันเลย
นะครับมีน้ำยาสันไลนะครับ แล้วมีฟองน้ำมีช้อนกรรไกร แล้วก็ น้ำโค้กนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ น้ำยาปรับผ้านุ่มนะครับ นะครับเดี๋ยวเรา มาบอกวิธีเลยนะครับ เราจะใช้ น้ำโค้กขวดเล็กนะครับ หนึ่งขวดนะครับ แล้วน้ำยาซันไล สี่ช้อนโต๊ะนะครับสี่ช้อนเนี่ยนะครับ แล้วก็ น้ำยาปรับผ้านุ่มอีกสี่ช้อนนะครับ เดี๋ยวผสมรวมกันในนี้เลยนะครับ ไปลงมือทำกันเลย นี่ครับ ซ่าเลยนะครับ ครับผมก่อนอื่นเราจะเทน้ำยาซันไลลงไปก่อน สี่ช้อนโต๊ะ นะครับ อืม หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราจะใช้น้ำยาปรับผ้านุ่มอีกสี่ช้อนนะครับ ครับผมวิธีผมทำแบบง่ายๆครับนั่งทำง่ายๆนะครับ ตรงหน้าบ้านตอนเย็นนะครับ นะครับไม่ต้องไปไหนครับช่วงนี้เป็นช่วงโควิดนะครับ ทำอะไรอยู่กับบ้านนะครับหาวิธีหา อ่า อ่า ทำอุปกรณ์ เล็กๆน้อยๆภายในบ้านทักษะที่เกิดขึ้นนะครับ นะครับดูฟองมันนะครับนี่ ทำปฏิกิริยาร่วมกันแล้วนะครับ ครับผมแล้วเราก็มาเขย่านะครับ ให้เขาผสมรวมกัน แต่ก่อนวิธีเขย่านะครับ ระวังนะ ถ้าเราเปิดฝาตรงนี้นะครับ ฟองมันจะขึ้นเยอะเลยนะครับนี่เนี่ยตะกอนมันลงมาเขย่าเรา เขย่าน้ำโค้กเขย่าเบาๆก็ได้นะครับ นี่เห็นไหม มันจะอ่าความซ่าของมันจะทำปฏิกิริยากับ น้ำยาปรับผ้านุ่มและน้ำยาล้างจานนะครับ เขย่าเบาๆก็ได้นะครับ นะ ถ้าเขย่าแรงเนี่ยแก๊สจาก น้ำ น้ำโค้กเนี่ยนะฮะ ทำปฏิกิริยาทำให้อัดแก๊สตรงนี้นะครับเปิดมามันจะฟู่ใส่ตัวเรานะครับ เราจะเขย่าแบบช้าๆนะครับเบาๆนะ ทำไปเรื่อยๆนะครับจนดูว่าสีหรือ อ่าตัวน้ำเนี่ยน้ำยาที่เราทำผสมด้วยกันเนี่ย มันเปลี่ยนสีนะครับ ครับผม นะครับ เทคนิคดีๆแบบนี้นะครับอุปกรณ์ที่เราทำใช้เองนะไม่ต้องไปซื้อนะครับ เดี๋ยวรถเราจะดำเงางามนะครับใครที่ชอบอ่าคลิปที่มีประโยชน์นะครับ ใครชอบคลิปมีประโยชน์นะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้จัดทำด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับที่สำคัญ กดแชร์นะครับ ให้กับญาติพี่น้องนะครับให้เขาได้ ให้เขาทำใช้เองนะครับไม่ต้องไป เดี๋ยวเขย่าอีกนะครับ ช่วยกด ได้ได้ยืมนะครับกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อ ที่จะได้รับคลิปใหม่ๆที่ผมลงนะครับ ครับผม เดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับเขย่า ต่อนะครับใช้เวลานาน ครับเมื่อเขย่าเสร็จเดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยนะครับผม
ก่อนอื่นนะครับเราต้องมาดูนะครับยางรถนะครับก่อนทำนะ ครับผม แต่ทางนี้ทางนั้นนะครับ ควรอ่า หาผ้าชุบน้ำมาล้างรอบหนึ่งก่อนนะครับเพื่อทำความสะอาดสิ่งสกปรกออกไปนะครับไม่ใช่ว่ามี โคลนมีอะไรเยอะกว่านี้นะครับ นะ นะครับเดี๋ยวหามุมกล้องให้ดูนะครับ นี่นะครับ ครับผมดูนะครับ นะ นี่คืออุปกรณ์นะครับเดี๋ยวเราจะแบ่งครึ่งนะครับ แบ่งว่า นะ ครับ อืม นะครับสีชมพูเห็นง่ายหน่อยนะครับ นะเดี๋ยวเราจะทำให้ดู นะครับผม นะฮะน้ำยาที่เราผสมเสร็จเนี่ย เมื่อสักครู่นะครับ เดี๋ยวเล็กน้อยครับก่อนเปิดฝา ความซ่ามันขึ้นมานะครับ <coughs> เพราะค่าพวกนี้จะช่วยขจัด นะครับ แล้วเคลือบ เนี่ยนะฮะ ใส่ไปเลย นะครับ อืม อืมครับ อืมเงางามด้วยนะครับ อืม เช็ดแป๊บเดียวเองนะครับ เงางาม นะครับ และช่วยป้องกันนะครับ เวลาเราไปจอดที่อื่นเนี่ยป้องกัน หมามาฉี่นะครับ นะครับสูตรนี้นะครับ เงางาม ครับผม ลองดูนะครับดูใกล้ๆนะ ครับเดี๋ยวผมยกกล้องให้ดูนะครับเนี่ย ความแตกต่างนะครับเนี่ย เงา นะครับ เห็นไหมครับ นี่นะครับกล้องมาดูใกล้ๆเลยนะครับ นะ รถใหม่ขึ้นมา นี่นะครับ ครับผม ถ้าคลิปนี้นะครับมีประโยชน์นะครับ มีประโยชน์และไม่สิ้นเปลืองเงินมากนะครับ <coughs> ช่วยกดไลค์กดแชร์ ด้วยนะครับ <coughs> เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ ผู้จัดทำนะครับ จะได้นำเทคนิคดีๆและ สาระดีๆนะครับ มาแบ่งปันให้อีกนะครับ อย่าลืมนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้จัดทำด้วยนะครับ ครับผม เดี๋ยวผมจะทำฝั่งนี้ต่อนะครับให้มันเสร็จนะครับ เดี๋ยวมันจะเงางาม นะครับ นะเดี๋ยว เงาขึ้นมาเลย อ่าผมจะแกะออกละ นี่เห็นไหม เห็นหรือยัง แบ่งครึ่งเนี่ย อันนี้คือรอยเทปกาวนะครับ นะครับ คุ้มไหมครับ เพียงแค่ไม่กี่บาทเองนะ นะครับ เงาอะไรเนี่ย เงางามด้วย นะครับ ครับผม ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพราะว่า การแชร์ก็จะ ก็เพื่อ ให้คนในครอบครัวของคุณหรือญาติพี่น้องนะครับ ได้นำ เทคนิคดีๆนะครับ ความรู้ดีๆนะ เอาไปทำที่บ้านนะครับ ทำใช้นะ ไม่ต้องได้สิ้นเปลืองเงินมากนะครับ ครับผม ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจ ให้กับผู้จัดทำ ใครชอบคลิปนี้นะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้จัดทำด้วยนะครับ